กลับมาอีกครั้งครับ เรามาดูภาพมุมสูงของโรงละครแห่งนี้กันดูนะครับ โอ้โห อลังการมากเราอยู่บนมาเดินขึ้นมาบนชั้น2นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปอีกนะฮะบนชั้นสูงสุดนะครับของอัฒจันทร์นี้นะฮะของอัฒจันทร์โรงละครแห่งนี้นะครับ เราจะให้ดูกันว่า มันดู มันจะสูงขนาดไหนนะครับมันยังดูมีความสมบูรณ์อยู่มากๆเลยนะฮะ ถือว่าเขายังสามารถที่จะ ใช้งานแสดงละครในปัจจุบันอยู่นะครับ เรามาดูชั้นบนกันนะครับ เรามาขึ้นมา อยู่ชั้นบน สุดของโรงละครนะครับ เจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ ข้างบนสวยขึ้นมา เนี่ยให้คุณเจี๊ยบขึ้นมานะฮะ ถือว่าเราได้ซ้อมแล้ว
ต้องขึ้นครับต้องขึ้นผมถ่ายให้ครับมา
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ถือว่า เรายังได้ซ้อมนะฮะ ความชันก็น่าจะ100-200 เมตรนะฮะไม่หยกเห็นว่ามันมีโค้งๆแบบที่เจี๊ยบชอบไงข้างบนเนี้ย เผื่อจะมาถ่ายรูปให้ เนี่ยมันเป็นโค้งๆเห็นไหมที่เจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบชอบเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวหยก ถ่ายมุมโค้งให้ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะครับ